หัวข้อเรื่องต่อไป ให้ชื่อเรื่องว่า ปฏิปทาของหลวงพ่อปาน ลูกหลานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 วันนี้อากาศอุ่นมากแต่เช้า ฉันเป็นคนแก่มีความจุกจิกหลายเรื่อง แม้แต่อากาศมันร้อนฉันก็ไม่ชอบ อากาศหนาวฉันก็ไม่ชอบ รวมความว่าฉันไม่ชอบโลกนี้ทั้งโลก เพราะฉันมองไม่เห็นจุดของความสุขมีในโลกนี้เลย วานนี้ วันที่ 28 เจ้าพนักงานไฟฟ้าเขามาเก็บค่ากระแสไฟฟ้าที่ใช้ ฉันไม่มีสตางค์ให้เขา นนทาอนันตวงศ์เขาก็เลยสงสาร เขาออกไปให้226 บาท เมื่อเขาทราบว่าฉันไม่มีสตางค์ติดตัวแล้ว ฉันยังเป็นหนี้ค่ายารักษาโรคหมออีก300 บาทเศษ เขาเลยให้อีก 1,200 บาท คนนี้เขาเมตตาฉันเสมอ ฉันอาศัยเขาในความเป็นอยู่มาก ที่เมืองนี้มีอาจารย์ศพสุขประกอบไวยทยกิจ อีกท่านหนึ่ง มีความเมตตาสงเคราะห์เป็นปกติ ให้กินให้ใช้อยู่เสมอ นี่ดีว่ายังไม่ลงทุนไปกรุงเทพนะ ถ้าไปฉันคงจะรบกวนกระเป๋าใครเข้าให้อีก เช่น คณะบ้านท่านพลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ พันเอกแสวงแก้วมณี คุณฉลวยปินินทรี บ้านคุณสนั่นวาสนาหุตะสิงห์ บ้านคุณพงษ์พิมพาคุณากร และคณะของท่านเจ้ากรมเสริมอีก มีรายนามไม่จำกัด เขาสงสารเขาก็จึงพากันให้ ชีวิตฉันอยู่ได้ก็เพราะการสงเคราะห์จากท่านผู้มีคุณตามที่กล่าวนามมานี้เป็นส่วนใหญ่ ฉันว่าฉันตายเมื่อไร ท่านที่กล่าวนามมานี้ขาดความสิ้นเปลืองไปมาก ลูกหลานจำไว้ว่าความเกิดเป็นคนไม่ดี เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ดี เป็นเทวดาและพรหมพอมีดีมั่งแต่ไม่ดีมาก เพราะยังมีกฎบังคับให้เกิดเป็นคนและสัตว์เดรัจฉานอีก สู้ไปพระนิพพานก็ไม่ได้ ใครเขาจะว่าเราบ้าก็ช่างเขา เราบ้าไปสู่สถานที่สิ้นทุกข์ดีกว่าบ้าสะสมความทุกข์ ฉันเป็นคนแก่พูดบ่นพร่ำเสมอ กว่าจะรู้ตัวก็เข้าไปเกือบ10 นาที ต่อไปนี้มาพูดกันตามหัวข้อเรื่องคือปฏิปทาของหลวงพ่อปานอาจารย์ของฉันดีกว่า เรื่องของหลวงพ่อปาน ลูกหลานอยากให้พูดประวัติของท่าน ฉันตรองแล้วก็เอาประวัติท่านมาพูดไม่ได้ เพราะฉันเกิดทีหลังท่านและไม่ทราบประวัติละเอียด เมื่อพวกเธออยากฟังฉันจะเล่าเรื่องของท่านตามที่ฉันนั้นได้รับทราบ มันมีส่วนพาดพิงถึงฉันด้วย เพราะนอกจากที่ฉันจะสัมผัสกับท่าน แล้วเรื่องอื่นก็รู้ยาก มีบางส่วนที่ฉันไม่เห็น และเกิดไม่ทัน แต่ท่านก็ได้เล่าให้ฟัง ฉันพอนึกออกก็จะนำมาเล่าให้ฟัง ฉันคงไม่เรียงลำดับเรื่องได้ เพราะนึกไปก็เล่าไป เอากันแค่เรื่องก็แล้วกันนะ อย่าเอาลำดับเรื่องเลย ตามที่ฉันเล่าเรื่องของฉันมาในตอนต้น ก็มีความประสงค์จะให้ลูกหลานทราบคุณสมบัติของหลวงพ่อปาน เรื่องนี้ฉันปกปิดมานาน เพราะเกรงว่าท่านนักปราชญ์จะหาว่าอวดอุตริมนุษยธรรม จะปรับโทษฉัน เรื่องฉันจะมีโทษหรือพูดจริงฉันนั้นก็ไม่หนักใจ แต่เกรงว่าท่านที่ลงโทษฉันจะเป็นบาป สงสารท่าน เมื่อลูกหลานขอร้องก็ต้องพูด พูดแล้วก็ไม่หนักใจ เพราะฉันไม่ใช่พระตามทัศนะของชาวบ้าน หลวงพ่อท่านบอกให้พวกฉันเป็นฤาษี ตัวฉันเองปกติท่านเรียกว่าไอ้ลิงดำ ฉันเลยตั้งชื่อฉันว่าฤาษีลิงดำ เพื่อนฉัน เจ้าสวัสดิ์มันออกป่าไปแล้ว ท่านเรียกไอ้ลิงขาว เพื่อนอีกคนหนึ่งคือเจ้าน้อม ท่านเรียกว่าไอ้ลิงเล็ก รวมความแล้วฉันสามคนไม่ใช่พระและไม่ใช่คน เป็นลิงหมดทั้งสามตัว ถ้าจะพูดกันให้เพราะหน่อยก็เรียกว่า สามสัตว์เดรัจฉาน ค่อยเพราะนิดหน่อย เมื่อลูกหลานฟังฉันพูด จงคิดว่า ฟังเรื่องของสัตว์เดรัจฉานพูดให้ฟัง จะสบายใจมาก เมื่อฉันบวชก็แปลกมาก บวชในสังกัดพระมหานิกาย แต่คำขอบรรพชาแบบธรรมยุตนิกาย เป็นลูกสองพ่อไป หรือคนสองชาติ อย่างคนที่พ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นไทย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอย่างไร เมื่อบวชแล้วเรียนแล้วเห็นทั้งสองนิกายท่านไม่ลงสังฆกรรมคือลงโบสถ์ร่วมกัน ก็นึกแปลกใจ ถามหลวงพ่อท่านว่านิกายไหนดีกว่ากัน ท่านก็บอกว่าราคาเท่ากัน เพราะเป็นพุทธสาวกเหมือนกันใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันแต่แตกสามัคคีกันท่านบอกว่า เธอเข้าป่าเป็นฤาษีดีกว่าไม่ต้องเป็นพวกไร เป็นพวกพระพุทธเจ้าโดยตรงนั่นแหละดี อย่าเมาลาภอย่ารับยศ อย่าหลงสรรเสริญ อย่ามั่วสุขกับกามสุขจะสบายใจมาก จะได้เป็นพระตามคติของพระพุทธเจ้า นอกนั้น ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่องของพระฤาษีไม่เกี่ยว หลวงพ่อเป็นพระผู้ทรงอภิญญา เรื่องอภิญญานี้เป็นเรื่องธรรมดาของพุทธสาวก ไม่ใช่ของวิเศษมหัศจรรย์อะไรเลย เป็นของธรรมดาสามัญแท้ๆ หนังสือตำราเขียนยกย่องเลยพอดีไปเองต่างหาก เลยทำให้นักศึกษาภายหลังท้อถอยคิดว่า ยากลำบากเต็มที เลยพากันไม่เอาเสียเลย อภิญญาโลกีเป็นเรื่องของคนที่เกิดมาในโลก มีสิทธิ์จะทำให้เกิดได้ เพราะเมื่อมาเป็นคนก็เป็นคนได้เหมือนกัน สิ่งที่มีสิทธิ์เสมอกันตามปกติธรรมดาที่สามารถเห็นกันง่ายๆมีอยู่ก็คือ จะเป็นคนเกิดในตระกูลใดก็ตาม มีฐานะ มีความรู้ศักดิ์ศรีเพียงใดก็ตาม มีสิทธิ์แก่ มีสิทธิ์ป่วย ตายเหมือนกันหมด เพราะเป็นโลกียวิสัย คือเป็นวิสัยของคนที่เกิดในโลกจะทำได้ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องฌานและอภิญญา ท่านบอกแล้วว่าเป็นฌานโลกีและอภิญญาโลกี เป็นทรัพย์สินที่คนเกิดมาในโลกนี้จะพึงทำให้มี ให้เกิดขึ้นได้ไม่ใช่ของยากเย็นเกินไป เพียงแต่ทำให้ถูกทำพอดี ทำตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่เห็นต้องลงทุนรอนอะไรเลย เสียเวลารวบรวมกำลังใจนิดเดียวก็ได้ที่ว่าทำไม่ได้ก็เพราะอยากดีเกินไปหรือขี้เกียจเกินไป รู้มากเกินไป หลงลาภยศสรรเสริญและกามสุขมากเกินไป จึงทำไม่ได้ เรื่องความดีทางใจ คนจนพวกจนยศจนสรรเสริญจนพเนาพนอทำได้ดีกว่าคนที่รวยประเภทนั้น เพราะเมาน้อยคนเมามากก็ขาดสติมาก เมาน้อยก็ขาดสติน้อยไม่เมาเลยก็มีสติสมบูรณ์ อภิญญามีสภาพนั้นก็ไม่เหมือนกัน เรื่องของอภิญญา คนส่วนใหญ่เมื่อฟังว่าอภิญญาแล้วก็มักจะคิดว่า ท่านที่ได้อภิญญาจะต้องมีความรู้แจ่มใสเหมือนพระพุทธเจ้าเสียทุกอย่าง เป็นการเข้าใจผิดถนัด พระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญู คือมีบารมีเป็นจอมอรหันต์ ท่านทรงอภิญญาดีเลิศเป็นพิเศษ สำหรับพระสาวกที่ได้มีกำลังไม่เท่ากัน และไม่มีทางจะไปเปรียบเทียบกับพระพุทธเจ้าได้เลย จะเปรียบให้ฟังเอาเพียงทิพยจักษุญาณอย่างเดียว อย่างอื่นให้เข้าใจว่าเหมือนกัน 1. ทิพยจักษุญาณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสว่างคล้ายพระอาทิตย์ ส่องแสงจัด ไม่มีเมฆบัง ไม่มีเผลอ ไม่มีพลาดในการเห็น 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า มีความสว่างเหมือนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง มองเห็นคนกลางคืนเมื่อเดือนหงายมีสภาพอย่างไร ต่างกับกลางวันอย่างไร พิสูจน์เอาเอง 3. พระอัครสาวกทั้งสอง มีความสว่างเหมือนคบเพลิงดวงใหญ่ที่สว่าง แต่แสงสว่างไม่ไกลเหมือนความสว่างของดวงจันทร์ 4. ของพระอรหันตสาวก สว่างเหมือนแสงตะเกียงดวงน้อย 5. ของที่ท่านได้ฌานโลกี สว่างเหมือนอากาศเมื่อพระอาทิตย์ลับแล้ว กำลังมัวตามองดูอะไรก็ไม่เห็นถนัดนัก ข้อเปรียบเทียบนี้ยังไม่ละเอียดพอแต่เกรงว่าลูกหลานจะเบื่อฟัง จึงเอามาเปรียบเทียบเพียงย่อๆ ท่านที่ได้ฌานและอภิญญาไม่ใช่รู้อะไรหมด ยิ่งเป็นฌานโลกีด้วยแล้วยิ่งมีจังหวะพลาดง่ายเหลือเกิน เพราะมีอุปาทานมาก ต้องระวังให้มาก ถ้าไม่ประมาทคิดว่าตัวดีก็ไม่เป็นไร ถ้าประมาทเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้น สำหรับพระอริยะท่านรู้ว่าท่านไม่ดีพอ ไม่มีความประมาทเรื่องเจ๊งก็ไม่มี ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องที่ได้เล่ามาแล้ว ที่ฉันบอกว่าเห็นอะไร ไปไหน คิดอะไร แล้วหลวงพ่อปานรู้เรื่องที่บอกมาไม่ใช่ว่าฉันอวดตัวของฉัน ที่บอกก็เพื่อให้ทราบว่า หลวงพ่อปานท่านรู้อภิญญา ที่เราเรียกว่าทิพยจักษุญาณแต่ที่แท้แล้วญาณต่างๆของอภิญญามีชื่อหลายอย่าง จะนำมาเล่าให้ฟัง